มาคนลงคนหล่ออะไร เป็นคนสวยฮะ ร้อนนะ เปิดพัดลม สวัสดีครับผม อุดรรายงานตัว สวัสดีจ้า ฉันไหว้จ้า หล่อแท้ พูดใหม่เดี๋ยวนี้ ออกจะสวย สวยแบบวัวหายควายขวิด <laughs> คิดถึง คิดถึงใครละฟิล์ม รู้ว่าปันจะมา ปล่อยเสื้อไหม ไอ้ที่ใส่นั่นน่ะของพี่ <laughs> ไอ้ที่ใส่ลงอะของปัน ปันไม่ขายเด้ อันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะของปัน ปันเอามาใส่เอง อยากได้แบบนั้นเหรอ เดี๋ยวปันสั่งมาให้ ของแกไม่มีหรอก ใครจะไปซื้อเสื้อแกมาใส่ได้ ถ้าสมมุติเอาเสื้อเสื้อเสื้อไซส์ยี่มาปล่อยนะ ไม่มีใครแย่งเอฟเลย หัวคือยุ่งแท้ เฮ้ย เมื่อคืนฉันก็สระผมมันก็เลยเป็นกระดุกกระดุยแบบนี้ ดุกดุยดุกดุย ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ หวีผมแน่ หวีเราก็เหมือนเดิม เราหวีหลายรอบแล้วมันไม่ลงให้เราอ่ะ ผมเรามันแบบเส้นเล็กไง เออจะหวีให้ดู มีค่าซ้ำเก่า เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ย มันก็ขึ้นมาใหม่อ่ะ เสื้อสีดำสวย สีดำไหนอะ เมื่อวานใส่สีดำตั้งสองตัว สีดำตัวแรกเหรอ มีค่าเท่าเดิมต้องรอให้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวผมเราจะเข้าทรงแล้ว เพราะว่า เราไม่สระผมไง เอาของพี่วาวค่ะ ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งให้ เดี๋ยวสั่งให้ จะมีแบบสีเจ็บๆมา สวยทุกตัวเลย เอาน้ำลาย อืม พี่นัททำบ่อยใช่ไหม เดี๋ยวรอบ่ายโมงเราจะเปิดแอร์นะ ตอนนี้ประหยัดพลังงาน เราก็อยากเปลี่ยนลุคดู เพราะปกติจะใส่แค่สีขาวกับสีดำพื้นๆอะไรเงี้ย จะไม่ไม่ค่อยแต่งตัวแบบมีลายเท่าไหร่ ก็ เออ พอลองใส่ดูแล้ว เออ ก็ ก็ดูมีอะไรดี ดูแบบเสื้อลายๆ แต่กางเกงก็ห้ามลายนะทุกคน สวัสดีค่ะ สวยวันสวยคืน เออ แต่หัวยุ่งมากเลย แต่มันได้สำนี้ ลุคเมื่อคืนคือกรีด โอเค เดี๋ยวจะแต่งแต่ลุคแบบนั้นเลยค่ะ จะแต่งแต่แบบนั้น ใส่ตาม คุณยี่ คุณน่ะไม่เคยมีเสื้อผ้ามีสีสันหรอก เราเห็นคุณยี่มีแต่สีขาวกับสีดำแล้วก็เป็นลายแค่นี้แหละ แต่ไม่มีสีเลย คุณยี่หัดแต่งตัวมีสีสันบ้างนะ ชีวิตจะได้มีสีสัน หล่อเลย ตัวที่สองน่ารักมาก ตัวที่สอง อืม ตัวไหนวะ <laughs> อ๋อ อันนั้นก็จะเป็นสีเยอะหน่อย อืม ตัวที่สองก็จะสีเยอะหน่อย แต่ตัวแรกกับตัวสีสุดท้ายก็จะเป็นสีดำ แต่ว่าก็มีลายเป็นสี งั้นต้องเป็นหลัวแล้วเด้อ ก็อยากเป็นอยู่เขาไม่ให้เป็น ก็งงอยู่ พี่นั่นบอกให้แต่งตัวเป็นผู้หญิง ก็ มันก็สามารถใส่ใส่ได้ในชีวิตประจำวันไงแต่งแบบนั้นน่ะ แต่ถ้าเราแต่งแบบเป็นผู้หญิงอ่ะ มันก็ต้องแล้วแต่โอกาส เข้าใจไหม เอ้า แล้วมันไม่ใช่ผู้หญิงตรงไหนวะ ลืมตัวได้นี่ สีขาวสวย อันนี้จะมาแบบแนวจี๊ดๆแนวเจ็บๆนะคะ เพราะว่าจะมีสาแล้วเราต้องจัดซะหน่อย แล้วก็มีสไตล์อื่นด้วย มีเสื้อเกาหลีด้วยค่ะ ที่เคยเอามาปล่อยครั้งที่แล้ว เสื้อเกาหลี มีเสื้อฮาวาย เสื้อเกาหลี เสื้อยืด เสื้อยืด แบบ เขาเรียกมัดย้อมก็ไม่ใช่น่ะ มันเป็นแบบสะบัดสีใส่อะ <laughs> บอกไม่ถูกอะ แต่คือมันสวยอะ แต่เป็นโทนดำนะ แล้วก็สะบัดสีใส่ก็จะดูแบบสีเด่นขึ้นมา อยู่ดีไปหมดเวลาอยู่กับมิลันสายเดียว อย่างเดียว <laughs> ก็จะเกินไปนะ แต่ว่าพี่มินก็บอกเออแต่แต่งตัวแบบนี้ชีแบบนี้ชี ถามว่าแต่งให้ได้ไหมแต่งได้ แต่เราเป็นคนที่ไม่ชอบ ไม่ชอบใส่เราต้องมาระมัดระวังตัวเอง เข้าใจไหมต้องแบบ เสื้อหลุดตรงนี้มันโอ๊ยตรงนี้หลุด อย่างเงี้ยเข้าใจไหม ถ้าเราใส่เสื้อยืดเกงยีนจบ เราไม่ต้องระวังระแวงอะไรเลย นั่งก็นั่งไปเลย ไม่ต้องมาแบบโอ๊ยหอยออกโอ๊ยโอ๊ยเสื้อหลุดโอ๊ย โอ๊ยก้มตรงนี้โอ๊ยเห็นเห็นไหมเห็นไหมตรงนั้นตรงนี้อย่างเงี้ยเข้าใจไหมนี่ ที่พูดนี่เข้าใจไหมนี่ แต่งได้ทั้งสองมันขึ้นอยู่กับทรงผมเรานะคะถ้าสมมุติว่าเราแต่งหวาน เราก็แค่ทำผมให้มันดูเรียบร้อยหน่อยก็จะดูแบบเออเป็นผู้หญิงแต่เมื่อไหร่ที่แบบขี้เกียจทำผม วันนั้นก็ใส่เสื้อเย็นเกงยีนเราก็ไปแบบ สะบัดผมสองทีแล้วเดินออกจากบ้านหวีไม่ต้องหวีหวีไม่จำเป็นเลยกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขอบคุณค่ะพนิตา คุณพนิตา อุ้ยแข่งกันให้ดอกกุหลาบด้วยอ่ะ มันจะเห็นอะไรไหมเนี่ยนั่นแหละเห็นสะดือนะ เวลาก้มเดี๋ยวโอ๊ยเธอสะดือออก อย่างเงี้ยก็ต้องแบบนี่ฉันจะต้องระวังสะดืออีก มันยากต่อการใช้ชีวิตนะเกิดเป็นผู้หญิงอะ หายปวดยัง ยังค่ะก็ดีขึ้นก็กินยาด้วย เห็นรองเท้าแหละต้องเปลี่ยนถุงเท้าด้วยประเด็นน่ะ เวลาเราก้มทีเราต้องเขาจะเห็นถุงเท้าด้วย เราก็ต้องเปลี่ยนสีถุงเท้าด้วย เนี่ยมันลำบากเกิดเป็นผู้หญิงอ่ะเราแต่งตัวแมนๆไปเลย อันนี้ไปสั่งเสื้อจะมาขายใช่ไหมจะสั่งเสื้อมาขายเป็นเสื้อเกาหลีนี่แหละสไตล์แขนยาวเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอ้ยเราชอบตัวนี้สีน้ำเงินเกาหลี แล้วก็กางเกงขายาวสีขาว ใส่ผ้าใบ ใส่หมวกสีน้ำเงินให้เข้ากับเสื้อโคตรเท่เลยเอาอันนี้แหละจอง น้องออนบอกเลยว่าพี่ทุกวันนี้พี่ยังแมนไม่พอหรอ <laughs> พี่ยังแต่งตัวแมนไม่พอใช่ไหมพี่ต้องแบบนี้เลยใช่ไหมบอก ชีวิตเราน่ะมันแบบถ้าสมมุติว่าไปข้างนอกแล้วเราแต่งตัวแบบนี้เราก็สามารถเข้าวัดได้เมื่อก่อนเข้าวัดยากมากเพราะ ใส่ขาสั้น เออใส่ขาสั้นอะไรเงี้ยเราก็จะเดี๋ยวนี้ก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยใส่ จะใส่เป็นขายาวกางเกงยีนขัดขาอืม แต่พูดไปงั้นแหละวัดก็ไม่เข้าหรอก มิลันใส่สายเดียวก็สวยเลย แต่งอะไรก็สวยขอบคุณค่ะแต่แนว แต่ชอบแนวในสตอรี่เมื่อคืนจริงขอพิกัดร้านหน่อย จะบอกว่าไม่มีพิกัดร้านแก ฉันบุกดงไปหมดเลยฉันแบบ ไปมุดรูหาทุกซอกทุกมุม แกรู้ไหมเขาไม่ให้ราคาส่งฉัน ฉันก็เลยซื้อมาใส่เองจ้ะ ที่ร้านบอกขอโทษค่ะมีตัวเดียว เขาขายเสื้อตัวเดียวเหรอวะ อย่างเงี้ยก็เลยได้มาแค่แบบอย่างละตัวน่ะก็เลยยึดเองใส่เองนักเลงพอ ไม่ต้องมาปล้นเสื้อฉัน จริงๆมันไม่ใช่พิกัดร้านนะคะมันเป็นในไลฟ์สดอืมมันก็จะบอกยากหน่อยว่าเราไปเขาไม่ได้เอามาแบบนี้ทุกวันนะคะเราก็แบบไปหาสุ่มดูในไลฟ์สดของคนอื่นเขาเวลาเขาขายอะไรอย่างงี้ แล้วก็เออเสื้อตัวนี้น่ารักดีแต่ถ้าเข้าไปจังหวะที่ไม่ถูกใจเลยเราก็ไม่ดูไม่ดูต่อไง อืม เอฟตัวที่ใส่แล้ว เพิ่งแกะเมื่อคืนเลยเพิ่งแกะแล้วลองใส่เมื่อคืนแล้วก็ถ่ายลงเลยยังไม่ได้ซักไม่ได้อะไรเลยค่ะ อืม <laughs> พี่มิ้นบอกว่าเอ้าเธอจะขายเสื้อฮาวายเหรอดีเลยเนี่ยเราก็อยากใส่เสื้อฮาวายอยู่พอดี พอดีได้ไงวะ <laughs> เธอก็เอามาให้เราตัวหนึ่งนะเราก็อยากใส่อยู่พอดีเลยพอดีตอนไหนวะ พอดีได้ไงวะ เนี่ย ก็ ก็อยากจะบอกมิลันว่าสไตล์ที่เราเอฟมาสไตล์ที่เราไปแย่งเขามาน่ะ ไม่ใช่สไตล์ที่มิลันอยากได้เพราะพี่มินไม่ชอบใส่เสื้อลายๆแบบอะไรแบบเนี้ยสีเยอะๆลายๆอ่ะนางจะแบบ แนวมินิมอลหน่อยเออเสื้อเชิ้ตเป็นเสื้อคลุมอะไรเงี้ยข้างในเป็นสีขาวแล้วก็เสื้อเชิ้ตคลุม ประมาณนี้ โดนพี่มินยึดแน่ไม่มีทางซะหรอกคนแคะใส่ไม่ได้หรอกตัวใหญ่มาก เพราะมันชอบใส่เสื้อ oversize ต้องเปลี่ยนลุคให้พี่มิน เออนี่ก็เลยบอกว่าเราเราเอฟมาใส่เองตอนแรกอืม แต่พอลองใส่เมื่อคืนแล้วเฮ้ยมันได้มันได้แล้วเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าโหยเสื้อลายขนาดนี้จะใส่อะไรวะเนี่ยใส่กับกางเกงอะไรให้มันดู match เราก็เลยไปดูกางเกงยีนที่เรามีนั่นแหละก็ลองใส่ดูมันก็อืมก็ก็โอเคก็ได้อยู่แต่ถ้าลองใส่กับขาสั้นมันก็จะดูแบบ นึกไม่ออก ใส่กางเกงยีนขาสั้น แล้วก็เสื้อลาย มันก็จะดูแบบ ก็ดูผู้หญิงผู้หญิงแหละ ก็ได้อยู่ แต่พี่ปันเนี่ยชอบใส่ขายาว แล้วก็เอาทับในข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็ปล่อยชายข้างนอกออกมา อืม เพราะว่าถ้าปล่อยชายข้างนอกออกทั้งสองฝั่งเลยอะจะดูแบบเสื้อตัวใหญ่มากๆ ก็จะไม่เห็นว่าเอวเราอยู่ตรงไหน เราก็จะให้เขาดูว่า เอ้ย เอวฉันอยู่ตรงนี้นะแก เออ คำว่าไม่มีทางใช้กับมิน <laughs> คนแคะ เออ ชอบแกล้งเขา ชอบว่าพี่มินคนแคะ น่าจะยัง น่าจะเห็นแล้วละมั้ง น่าจะเห็นสไตล์ละ ชอบพี่ปันมากเลยครับ ขอบคุณครับ ผูกเอา สะดุดเลยอย่างเท่ ได้ใช่ไหม ลุคนี้ได้ใช่ไหม ปกติเราจะใส่แต่สีดำสีขาวเพื่อออกจากบ้านง่ายไง เพราะว่าถ้าใส่เสื้อแบบเป็นลายๆ ก็จะทำให้เราแบบรู้สึกว่า เอ้ย ใส่ไปแล้ว อย่างเงี้ย เอ้ย อันนี้ใส่ไปแล้ว อืม เราก็จะไม่ใส่ เท่ากับว่าใส่ครั้งเดียว แล้วก็ทิ้งอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ทิ้งหรอกก็เก็บดองไว้ในตู้นั่นแหละ ใส่แล้วส่งต่อไหม อ่า พี่จ๋าสนใจใช่ไหม ถ้าจะเอามาขายสักราคาร้อยเก้าสิบได้ไหม โอเคไหม เพราะมันมีปกด้วย สองเก้าสิบดีไม่ใช่ร้อยเก้าสิบ สองเก้าสิบ เพราะว่ารับมาก็สองร้อย สองร้อยเท่าไหร่วะ สองร้อยยี่สิบเก้าบาทประมาณนี้มั้ง แต่ว่าเราจะสองเก้าสิบก็รวมส่งไปเลย สรุปฉันได้อะไรเนี่ย <laughs> ฉันได้อะไรจากตรงนี้น่ะ เดี๋ยวไปหาขอหาร้านก่อน แต่ก็ทยอยสั่งให้แล้วนะ มีฮาวายสามสิบตัว แล้วก็อีกผ้าหนึ่งอ่ะ มันจะมีสองเนื้อผ้านะ ผ้าแบบ บอกไม่ถูกอ่ะ ผ้าแบบที่ปันสั่งมันก็จะเป็น เขาเรียกอะไรวะ เรียกไม่ถูกอ่ะ เออ อีก มีสาม มีเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ฮาวายมีร้อยตัวค่ะ แล้วก็จะมีเสื้อเกาหลีอีกร้อยตัว แล้วก็เสื้อยืดสาดสีอ่ะ เสื้อยืดสะบัดสีใส่อ่ะ <laughs> เรียกไม่ถูก อันนั้นอีกร้อยตัวนะคะ แล้วก็กำลังจะสั่งที่ปันไปเห็น แล้วปันรู้สึกว่าตัวเองอะชอบ แต่ไม่รู้คนอื่นชอบไหมนะ ก็ฮาวายเหมือนกัน สไตล์เดียวกัน แต่ว่าจะมีอีกหลายสีเข้ามา อืม สีเจ็บๆทั้งนั้นเลย ลองชีวิตจะได้มีสีสัน ตัดปกออกราคาลดไหม ขอบคุณค่ะ <laughs> เดี๋ยวเธอนะ อย่า อะไร เอฟเผื่อด้วยคุณอ่อน พยายามสั่งหลายๆตัวแล้วอ่ะ มี มีสี่แปดด้วยนะคะ มีไซส์สี่แปดด้วยนะคะ ตัวใหญ่มาก แต่ยังไม่เห็นเลยว่าขนาดไหน แต่ที่ปันใส่วันนั้น เมื่อคืนอ่ะ มันสี่สิบสี่ อกสี่สิบสี่ ลุกได้แต่ห้ามนั่งขอบคุณค่ะ <laughs> แต่ละคน จะทันไหมอุ้ยเยอะมากเลยนะเนี่ยแต่ว่าปันคงปล่อยวันเดียวไม่หมดหรอก ตั้งกี่ร้อยตัวเนี่ยสองร้อยสามร้อยตัว โอ้โห เพราะว่าจะต้องมาอัดตอนช่วงเนี้ยค่ะช่วงใกล้สิ้นเดือนเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าปีหน้าวะเดือนหน้าก็จะต้องได้ใส่กันละ ไม่เคยทัน อกสี่แปดจะมีอยู่ประมาณสองลายมั้งสองลายแต่ลายหนึ่งอ่ะมีแค่ไม่กี่ตัวเอง พยายามหาแบบลายหนึ่งสิบตัวลายหนึ่งสิบตัวเยอะๆอย่างเงี้ยแต่ที่ร้านบอกที่ร้านมีแค่ลายละสามตัวนะคะที่ร้านมีแค่ลายละ ตัวเดียวสองตัวนะคะห้าตัวได้ค่ะแค่นี้ไม่ถึงสิบ เออเลยจะบอกว่าเสื้อแบบนี้หายากมาก อยากใส่คู่กับคนขาย มีพิรุธอีกแล้วเนาะ ทำบุญก่อนเอฟ ก็ พยายามอยากให้ได้ทุกคน คนเน็ตเร็วนี่เขาก็เอฟใหญ่เลยแหละคนเน็ตเร็วเขาก็จะได้แต่คนเดิมๆนั่นแหละ เราจะต้องมาหลายๆช่วงเวลาเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน เอาสิเอาสิ <laughs> เป็นยาเลยอะ จองหนึ่งตัวมีเมื่อกี้ทักแชทปันมาจองสามตัวแล้วแต่ปันจะบอกว่า จองจะจองยังไงอ่ะคือปันไม่รู้ว่าอยากได้แบบไหนอ่ะเข้าใจไหม ลาออกปันจะได้รวย <laughs> ไม่จำเป็นต้องลาออกค่ะเราก็ทำอย่างอื่นไปด้วยได้ เสื้อกล้าม เสื้อกล้ามไหมมีเสื้อกล้ามไหมมีเสื้อไม่มีแขนก็มีแต่ปันไม่เอา อยากได้เสื้อไม่มีแขนหรอ เปิดเอฟวันไหนของมาถึงก่อนตอนนี้รอของก่อน สั่งไปเนี่ย กี่ล้านวะนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าล้านแล้วมั้งหกล้านดิห้าล้านแหละเออห้าล้านยังไม่มาเลยตั้งล้านหนึ่ง เราไปแบบพยายาม ยากตรงที่ว่าราคาส่งอ่ะเขาแทบไม่มีเลยค่ะมันต้องซื้อราคาเต็ม มันต้องซื้อราคาเต็มเพื่อมาปล่อย อืมอย่างที่บอกอะเวลาเขาขายหน้าร้านเขาก็ขายสองร้อยห้าสิบถูกไหมคนอื่นเขาขายอ่ะสองร้อยห้าสิบปันก็มาปล่อยสักสองร้อยเก้าสิบค่าส่งไปละสามสิบปันได้ตัวละอีก <laughs> อย่างเงี้ย เออก็จะแบบมันคุ้มค่าเหนื่อยที่ปันแพ็คไหมนะคุ้มค่าเหนื่อยที่ปันแบบไลฟ์สดหรือเปล่านะ สำเพ็งก็มันจะมีทั่วๆไปที่แบบมันจะหาเสื้อผ้าคล้ายๆในเน็ตแทบไม่ได้เลย เออแล้วก็ ก็มีน้องอ้อนก็ชวนไปเสาร์อาทิตย์นี้อ่ะก็อยากไปอยู่ถ้าของยังมาไม่ถึงก็จะไปเดินที่นั่นอีก อีกอีกว่าจะไปเสาร์เสาร์อาทิตย์นี้ประมาณนี้แต่ว่า ก็เดี๋ยวรอดูของก่อนว่าถ้าของมาทันเสาร์อาทิตย์ก็จะเปิดไลฟ์ขายเสาร์อาทิตย์ก่อน อืม ไปด้วยได้ไหม ฉันรู้ว่าแกจะมาหาน้องอ้อนใช่ไหมก็ไม่ได้จะมาหาฉันหรอกคุณยี่ น้องอ้อนเหรอ จ้ะ สำเพ็งไซส์ไม่ค่อยมาตรฐานอืม เราอยากไปเดินดูลายเองหยิบจับผ้าเองอย่างนั้นน่ะ ของแถมเป็นไม่ได้แต่ว่ามีของแถมแน่นอนค่ะมีของแถมแน่นอน ทุกคนที่สั่งซื้อร้านปันคือปันสั่งของแถมให้แล้วรอรับได้เลย อาจจะไม่ได้แบบมีมูลค่ามหาศาลแต่ก็ แกกำไรยี่สิบฉันก็จะแถม อืม <laughs> กำไรยี่สิบบาทฉันก็จะแถม บอกเลย พี่มิ้นไม่ค่อยไม่ค่อยว่างอ่ะไม่อาจจะไม่ได้มาเสาร์อาทิตย์นี้อาจจะเป็น เสาร์อาทิตย์ถัดไปหรือเปล่าเสาร์อาทิตย์นี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ก่อน เออนั่นแหละเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ได้มานะคะ ปันพยายามต่อทุกร้านแหละค่ะทุกครั้งที่ทักไปก็ต่อราคาเขาค่ะ ไม่ได้ค่ะไม่มีราคาส่งค่ะอย่างเงี้ยเออไม่มีก็เอามาเอา